รังนี้ดูท่าทางเปลือกจะแข็งนะครับเนี่ย ได้แล้ว ตัวอ่อนยังมีนิดเดียวครับผม แต่ก็ยังเก็บไว้ที่เดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ แผ่นที่สองก็สามารถหมุนได้นะครับ นี่ทุกคน สวยๆเลยครับ ตัวอ่อนสวยมากครับผม ใช้มีดรองด้วย แผ่นของต่อจะได้ไม่ร่วงเห็นไหมครับ ปลายแหลมๆทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวแผ่นต่อจะเสีย โอ้โห แผ่นนี้สวยมากทุกคน ต้องเอาข้างหลังออกไปก่อน เดี๋ยวข้างหน้าค่อยลุ้นความสวยด้วยกัน ใจเย็นๆนะครับ อยู่บนต้นไม้ไม่ต้องรีบครับผม เดี๋ยวพลาด ได้แล้วครับอีกหนึ่งแผ่น เปิดทางเล็กน้อยนะครับ อย่าไปกดแรงเดี๋ยวแผ่นของต่อเขาจะฉีกได้นะครับทุกคน โอเค ลองไว้เหมือนเดิม ออกมาแล้ว โอ้โห ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อุ้ย แผ่นนี้ฉีกเล็กน้อย ก็ถือว่าผ่านนะครับ เอาช่วงเย็นๆนะครับวันนี้ เพราะว่าข้างล่างชาวสวนเขามาเก็บลำไยครับผม เวลาที่เราตีต่อก็กลัวว่าจะไปรบกวนชาวสวน ก็เลยต้องตีตอนเย็นหลังจากที่ชาวสวนเขากลับบ้านนะครับ เราจะเอาอีกหนึ่งแผ่นนะครับทุกคน โอเค เหลือไว้บางส่วน ทีนี้ก็เหลือขั้นตอนการซ่อมแซมรังนะครับ ใช้เชือกผูกตรงนี้ เสียบไว้ที่เดิม นี่แน่นเปี้ยเลย แน่นเปี้ยเลยครับ โอ้โห สวยสุดๆ นี่ รังนี้ไม่เต็มวงกลมเลยครับ ถือว่าได้อยู่ นี่ทุกคน เกี่ยวข้างบน เห็นไหมครับ สวยมาก เรียบร้อย ผูกไว้